สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งอยู่กับเกม Onmyoji เช่นเคยนะครับ หลังจากเซิร์ฟเปิดก็มีกิจกรรม New Year Summoning เข้ามานะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆมากมายเนาะแต่วันนี้เราจะมาเปิดยันกันเช่นเคยนะครับ ทีนี้ข้อแตกต่างของกิจกรรมนี้ก็คือมีโอกาสที่จะ drop ดารุมะดำนะครับ แล้วก็กรอบรูป Winter Raid นะครับผม รวมถึง EX Illustration Watcher เป็นของแถมเนาะโอกาส drop ประมาณ 3% ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ จังหวะนี้เซิร์ฟเพิ่งเปิดเนาะคนกำลังมั่วๆกันอยู่นะครับ เราก็จะเข้าไปมั่วกับเขานะครับ
อยู่กันครบเลยนะ
เผื่อ raid มันจะมาทางเราเนาะซากุระนะครับ ตัวนี้ skill ยังไม่เต็มเลยเนาะก็สะสมไปครับฟูริ ปึ๊บ เฮ้ย ตัวใหม่ ตัวใหม่ใช่ไหม yes SP ยามากาเสะนะครับ ไม่น่าจะหลอกนะ โอ้ ไม่ได้ เขาเรียกว่าตัวใหม่มานานมากแล้วเนาะ
眉から出た私を見て、綺麗だと思う。
อ๋อ แล้วก็ได้กรอบมาอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น DPS นะครับ น่าจะใช้ใน PVP นะ ผมยังไม่ได้อ่านรายละเอียดเหมือนกัน น่าจะได้ใช้เนาะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อ๋อ อิบารากิ SSR หรือเปล่า น่าจะเป็น SSR โอเคครับ ตัวนี้ซ้ำเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มาเร็วก็ดีครับ 3ดาว เฮ้ย ครบ
この辺りも随分変わ
ทามะโมะ SSR เนาะ อันนี้ก็ซ้ำกับคลิปที่แล้วเลยนะ ช่วงนี้มาบ่อยเป็นพิเศษ อ้าว ก็เป็นครบเรทแล้วนะครับตอนนี้
教えを説かれよ。
โอโบสุ แล้วก็ได้ EX Illustration Watcher นะครับ เขาบอกกิจนี้ถ้ายังไม่ได้กรอบ Winter Blade ใน 59 Summon นะครับ Summon ที่ 60 เนี่ยจะการันตีได้กรอบรูปนะครับผม ก็คือกรอบอันนี้ เอ๊ะ ซึ่งเราได้แล้วเนาะ ใช่ไหม โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย อ๋อ นี่ไงครับ Winter Blade Drop เราได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรอการันตีอะไร นี่ก็มาเลือกกรอบรูปเนาะ ชอบกรอบไหนเพื่อนๆก็ไปเลือกกันแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมน่าจะชอบอันนี้นะ น่ารักดีครับ Pillow Fight เขาเรียกอะไรนะ สงครามปลาหมอน โอเคครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเปิดกาชาที่สั้นที่สุดเลยเนาะ เปิดไปแค่ 20 ใบเท่านั้นก็ได้เรทอัพครบ 3 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ได้ SP ยามากาเสะมาด้วย ก็ขอให้ปีใหม่นี้เพื่อนๆก็ได้แต่ตัวดีๆ โชคดีรับปีใหม่เหมือนกับผมนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม